ไฉนสาวไทยกว่าร้อยปีก่อนนิยมเป็นเมียน้อยชาวจีน มีฐานะ ยุคผัวเดียวเมียเดียวยังไม่ฮิต ภาพ ประกอบเนื้อหาภาพถ่ายหนุ่มสยามกับสตรี ที่คาดว่าเป็นเมีย อีกสามคน สาวไทยกว่าร้อยปีก่อนนิยมเป็นเมียน้อยชาวจีน มีฐานะ ยุคผัวเดียวเมียเดียวยังไม่ฮิต ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งความคิดเรื่องผัวเดียวเมียเดียวถือเป็นสิ่งแปลกปลอมของสังคมไทย หรือสยามในขณะนั้น การเป็นเมียน้อย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเป็นสิ่งที่ต้องประณามเหมือนยุคปัจจุบัน ที่คลิปเมียหลวงรุมตบเมียน้อยเป็นที่นิยมสร้างความสะใจให้กับบรรดาผู้บูชาคุณธรรมทั้งหลาย ในสมัยรัชกาลที่สี่พระองค์เคยมีพระราชปรารภความผัวเมียว่าด้วยเรื่องกฎหมาย ผัวเดียวเมียเดียว ของชาวตะวันตกว่าไม่เป็นเขตรอพื้นภูมิของกุศลสามัญ จะนับว่าเป็นกุศลกรรมบทสามัญมาเป็นกฎหมายสำหรับบ้านเมืองนั้นไม่ได้ เพราะเป็นเหตุให้โทษต่างๆแก่ชนเป็นอันมากแลบ้านเมือง ซึ่งควรจะต้องห้ามเสีย ภาพ ภาพวาดสตรีไทยราวทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย การเป็นเมียน้อยตั้งแต่อดีตจนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์จึงไม่ขัดต่อกฎหมายและมาตรฐานทางสังคมในขณะนั้นถ้าสาวไทยบางคนจะอยากไปเป็นเมียน้อยของชาวจีน ที่ก้าวขึ้นมามีฐานะหน้าตาทางสังคมด้วยการแสวงประโยชน์จากสิ่งที่ชาวสยามไม่นำพาจึงไม่ใช่เรื่องแปลก ชาวจีนที่ว่านี้คือพวกที่ยื่นเรื่องไปยังทางการขอเป็นผู้รับเก็บภาษีจากสินค้าต่างๆเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่วยราชการแผ่นดินหรือที่เรียกว่าเจ้าภาษีนายอากร ซึ่งผู้ที่ประมูลได้สิทธิในการเก็บภาษีก็จะได้รับพระราชทานสัญญาบัตรพร้อมกับบรรดาศักดิ์และราชทินนามที่สอดคล้องกับชนิดภาษีนั้นๆเช่นเจ้าภาษีน้ำตาลเป็นหมื่นมธุรสวานิชเจ้าภาษีถั่วห้าชนิดเป็นขุนปัญจพีชากรเป็นต้น หลวงวิจิตรวาทการกล่าวว่านายอากรชาวจีนเหล่านี้มีอำนาจเท่ากับเจ้าบ้านผ่านเมือง มีเอกสิทธิและอิทธิพลมากมายไม่ต่างไปจากเจ้านครในยุโรปสมัยกลาง หรือเจ้าที่ดินในรัสเซียสมัยซาร์ หลวงวิจิตรยังกล่าวว่า หญิงสาวชาวไทยในเวลานั้นชอบเป็นเมียน้อยของเจ้าภาษีนายอากร ใครได้เป็นเมียน้อยของเจ้าภาษีนายอากรในเวลานั้น ก็มีหน้ามีตาอวดเพื่อนได้ทีเดียว ดังข้อความในพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนา มีว่าเมียน้อยเจ้าภาษีมิใช่ชั่วหน้าเป็นเล่นตัวจนผัวหึง บทกลอนอีกชิ้นแต่งโดยหลวงจักรปานี มหาฤกษ์ สมัยรัชกาลที่สี่ซึ่งหลวงวิจิตรยกอ้างไว้ในคราวเดียวกันนี้ก็บ่งบอกได้ดีว่าคนไทยมองชาวจีนว่าน่าอิจฉาเพียงใด ถึงโรงเจ้าภาษีตีฆ้องดังตัวโผนั่งแจ่มแจ้งด้วยแสงเหียน ไว้หางเปียเมียสาวขาวสล่างเป็นจีนต่างเมืองมาแต่พาเพียร อันความรู้สิ่งใดไม่ได้เรียนยังภาคเพียรมาได้ถึงใหญ่โต เห็นว่าดีแต่วิชาขาหมูใหญ่เราเป็นไทยนึกขึ้นมาน่าโมโห มิได้ทำอากรและบ่อนโปมาอดโซสู้กรรมทำกระไร ภาพ ประกอบเนื้อหาภาพถ่ายหนุ่มสยามกับเมียอีกสามคน ที่ผู้เขียนเล่าเรื่องนี้ขึ้นมา ไม่ได้ตั้งใจจะปลุกปั่นสร้างความวุ่นวายให้กับสังคม ด้วยหวังจะให้ค่านิยมเดิมอย่าง เมียน้อย ได้รับการยอมรับขึ้นมาอีกครั้ง แต่ข้อเท็จจริงในอดีตล้วนมีเกร็ดเรื่องราวที่น่าสนใจ เช่นเดียวกันกับกรณีนี้ที่แสดงถึงพัฒนาการทางสังคมอันเกิดจากการเปิดรับสิ่งใหม่ๆทำให้มาตรฐานเดิมๆที่สังคมเคยยอมรับกลับกลายเป็นสิ่งต้องห้าม เรื่องในอดีตเหล่านี้ก็ควรค่าแก่การศึกษา มากกว่าที่มาปกปิดด้วยข้ออ้างต่างๆนานา